เรามาสวดพระคาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บกันนะคะ Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu me. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. นะคะ จบนะคะ คาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราไม่รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะมาตอนไหนนะคะ และต่อจากนี้ไปนะคะ โรคภัยไข้เจ็บ โรคที่เคยเป็นมาเมื่อสมัยแต่ก่อนนะคะ ตอนที่เรายังไม่เกิด <laughs> เยอะแยะมากมายนะคะ เราก็ต้องสวดป้องกันนะคะ คาถาโรคภัยไข้เจ็บไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มาเกิดกับเรานะคะ ถ้าใครต้องการพระคาถาบทนี้นะคะ คาถาบทนี้ก็เอาไปสวดกันได้นะคะ ดิฉันนางสุพรรษา เนียมแตงนะคะ เปิดร้านนวด Sukkaay Thai Massage อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ดิฉันกราบทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมมารับชมรับฟังนะคะ นะคะ สวดเพื่อป้องกันนะคะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่ให้เกิดกับตัวเรา ป้องกันไว้นะคะ ที่สวดมนต์ก็คือให้เรามีจิตมีสมาธินะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปห้ามได้นะคะ เกิดแต่กรรมนะคะ บุญทำกรรมแต่งทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ เรา แต่ดิฉันบอกว่าทุกคนทุกท่านที่ได้เกิดมา เราปฏิบัติธรรมกันมาเป็นแสนๆ ชาติแล้วนะคะ แต่เมื่อเราเกิดมาในชาตินี้แล้วนะคะ เราต้องตกไปในที่ที่ยากลำบากหรือใดๆ ก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านตั้งสตินะคะ มีสมาธิ ตั้งสติ ตั้งสมาธิดีๆ นะคะ อดทนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีศีลห้าปฏิบัติธรรมกันไปนะคะ แล้วนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้การันตีนะคะ เพราะว่าแล้วแต่ดิฉันก็แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งแหละนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย แล้วก็มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ยากจนขอให้มีศีลห้าอย่างเดียวนะคะ คือเงินที่ได้มาก็ไม่ได้ต้องไปลงที่ขวดเหล้าหรือไปลงที่การซื้อหวยหรือไปลงที่ซื้อถ้าถูกก็ดีไม่ถูกมันก็เสียเงินไปเปล่าๆฟรีๆนะคะ แต่ถ้าบุญถึงแล้วซื้อทุกงวดถูกทุกงวดนะคะ <laughs> น้องคนหนึ่งนะถูกกับทุกงวดนะคะน้องกลินนะคะ น้องกลินอันเลาะนั่นนะคะ นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ สาธุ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 ค่ะสาธุค่ะ นะคะ สวดคาถากัน โรคภัยไข้เจ็บกันนะคะ สาธุสาธุค่ะ